อ่าขบวนที่กำลังจะเข้าสถานีนครปฐมนะครับผมเป็นขบวนรถธรรมดาที่ สองห้าเก้า นะฮะ อ่าต้นทาง สถานีธนบุรีปลายทางสถานีน้ำตกนะครับผม อ่าได้สัญญาณธงเขียวแล้วนะครับ บรรยากาศก็อึมครึมแดดเพิ่งออกนะฮะฝนลงเม็ด อ่าจากที่เห็นนะครับ รถจักรทำขบวนเป็นปู่ GEK แน่นอนนะฮะ อ่ารถไฟที่ไปในเส้นทางสายน้ำตกหรือทางรถไฟมรณะก็จะมีสองเที่ยวนะครับ เที่ยวเช้าเนี่ยฮะก็จะมีเที่ยวเช้ากับเที่ยวบ่ายจากสถานีธนบุรีนะครับผม เที่ยวเช้านี้ก็ เจ็ดนาฬิกาสามสิบ อ่า สี่สิบห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้ว เวลาไม่ไม่ชัวร์แต่ประมาณนี้นะฮะ เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสี่สิบห้าเนี่ยแหละ ช่วงบ่ายโมงก็จะเป็นอ่า บ่ายโมงห้าสิบ ประมาณนี้นะฮะ มาแล้วครับผมเป็นปู่ GEK นะฮะทำขบวน รถธรรมดาที่สองห้าเก้านะฮะ กรุงเทพ ปลายทางนะสถานีน้ำตกนะครับผม อ่า ถ่ายไกลนิดนึงนะครับผมเพราะอ่าขบวนนี้ ไม่ค่อยยาวนะครับผมไม่ค่อยยาว
ที่สถานีนครปฐม ที่สถานีนครปฐม ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่ง เป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเก้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีสายกาญจนบุรีปลายทางสถานีน้ำตกครับ
โอเค
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองเทียนสถานีคลองคาเป็นสถานีถัดไปครับ
อ่าเร่งเครื่องออกจากสถานีแล้วนะครับ อ่าก็เบาทางนะครับผม ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็วนะฮะ